ที่นี่พระนครศรีอยุธยา อดีตราชธานีอันยิ่งใหญ่ของสยาม ดินแดนที่รุ่งเรืองกว่า สี่ร้อย ปี ผ่านสงคราม การค้า และวัฒนธรรม จนกลายเป็นมรดกโลกที่เรายืนอยู่ในวันนี้ หนึ่งวันนี้เราจะพาเช่าจักรยาน ปั่นรอบอยุธยา เที่ยวชมประวัติศาสตร์และมรดกโลก เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในสมัยอดีต สัมผัสได้ถึงความขลัง และความเป็นไทยในอดีตจนถึงปัจจุบัน กับ one day trip ที่นี่พระนครศรีอยุธยา สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับรพี อยู่ที่สถานีกลางอภิวัฒน์นะครับ หรือว่าบางซื่อนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ
ไหนคะ
อยุธยา
อยุธยาสิบโมงสามห้านะบัตรประชาชนจ้าเดินตรงสุดทางนะคะเลี้ยวขวาเรียบร้อยจ้ะ
เดี๋ยววันนี้จะพาไป ไปเที่ยวที่ พระนครศรีอยุธยานะ one day trip นะ เดี๋ยวนั่งรถไฟไปนี่ครับคนละยี่สิบบาทเองนะครับ ไปเรา สิบโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ เก้าโมง กว่าละอ่ะถ้าใครมาก็ดู ตารางเดินรถนะครับนี่ มันก็จะมีบอกนะครับไปเราเราขึ้นที่ขบวนเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เวลาสิบโมงครึ่งนะ เพราะว่ามันมันไม่ไกลกันมากนะครับ จากกรุงเทพไปอยุธยานะ ใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมง นี่จะเป็นการเที่ยว รถไฟเหมือนเดิมนะ ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับเพราะว่าไปบ่อยมากนะครับอยุธยานะ เพราะว่ามันมันใกล้นะครับ เดินทางสะดวก เดินทางแป๊บเดียวนะ ที่นี่ก็ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครซื้อตั๋วแล้วก็เดิน ตรงมาเลยนะครับ ตรงยาวจนสุดทางเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็เดินตามป้ายมาเลยนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์นี่ ใหญ่นะครับ ต้องเผื่อเวลาด้วยนะครับ ทุกคน เผื่อตกรถไฟหรือว่ารถติดอะไรนะ เรายังไม่มีแผนอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งนึกได้เมื่อคืนเราก็มากันเลยนะครับ ปุ๊บปั๊บมากนะ นึกว่าทำอะไรที่อยุธยาได้บ้างนะครับ ไปเรา ไปครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นรถไฟกันนะ ไปครับทุกคน เรียบร้อย ที่หนึ่งเลย
ในหนึ่งด้านหน้าสุดเลยครับ
ล้างตัวเลยครับผม ไปครับเมื่อกี้เรา ถามเจ้าหน้าที่เขาแล้วเขาบอกว่าข้างหลังสุดเลย นี่ครับรถไฟเรา เราที่นั่งที่เจ็ดนะ ต่างชาติก็เยอะนะฮะ เจอกันอยุธยา ถึงแล้วนะ สถานีอยุธยานะครับ ไปตอนนี้เราก็ถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสถานีอยุธยานะ นี่เป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับที่มาเที่ยวอยุธยานะครับ ถึงแล้ว อยุธยานะฮะ ก็ ชอบเหมือนเดิมนะครับ ในการนั่งรถไฟมาเที่ยวมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะตอนนี้เรามาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะเพราะว่าเรา มาช้านะครับ ไป ไปเดี๋ยวเราจะเดิน ข้ามถนนนะ เราจะไปขึ้นเรือกันก็ใครจะไปข้ามเรือก็เดินออกมาจากหน้าสถานีแล้วก็ตรงมาในซอยนี้นะ ก็เดินตรงยาวมาครับในซอยนี้นะ เราก็เดินไปสุดซอยนะครับที่นี่ก็จะมีร้านอาหารนะ มีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะครับ มอเตอร์ไซค์วันละสองร้อยนะครับ จักรยานวันละหกสิบ ไปเดี๋ยวเราจะข้ามเรือกัน นี่ สไตล์แบบอยุธยานะ ค่าเรือคนละสิบบาท รับเฉพาะเงินสดเท่านั้น ไปครับคุณเรือมาแล้ว นี่นะจะเป็นการข้ามเรือนะครับค่าโดยสารคนละสิบบาทนะครับทุกคน ไป เรือเต็มแล้วเขาก็ให้ออกเลยนะครับเขาไม่รอให้แบบ ผู้โดยสารแบบไม่มีที่นั่งนะ เหมือนมันก็ระยะทางไม่ไกลนะครับเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามนะครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับท่าเรือตลาด เจ้าพรหมนะ สิบบาทเท่านั้นเองนะครับค่าโดยสาร ไปต่อไปเราเราจะไปหาอะไรกินกันนะ เราเช่าจักรยานก่อนดีกว่านะครับเราจะได้แบบปั่นไปทีเดียวนะ นี่ครับร้านจักรยาน เดินขึ้นมาที่ท่าเรือ เราก็จะเจอเลยนะครับนี่ครับ
ได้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 อย่าแบงค์ใหญ่นะ ไม่มีทอนนะ
มันแบงค์ซาวนี่แหละครับ
<laughs> จักรยานน้องคันนึง เลยไม่ต้องเลี้ยวไหน
ไอไอที่เล็กชื่อนี่คือตรงไหนครับ
เบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปด จักรยานเราไปได้หมดเลย
อ๋อ รวมทั้งหมดกี่โลครับเนี่ย
แปด ไปสี่กลับสี่
อ๋อ นี่ครับใบเรา
เอาขาขึ้นนั่นแหละไปเลย ไปเลย
มาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราได้จักรยานแล้วนะครับนี่ เป็นจักรยานแบบโบราณนะ แล้วเขาก็ให้พี่เขาแนะนำดีมากเลยนะครับเนี่ยเขามีแมปมาให้ด้วยนะว่าเราจะไปที่ไหนบ้างไปวัดอะไรไปกินอะไรไปร้านอะไรอย่างนี้พี่เขาแนะนำดีมากครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บไว้ก่อน เผื่อเราไม่รู้ เรามีเวลาแค่ สี่ชั่วโมงนะครับเราจะไปเที่ยววัด ที่อยุธยา ไป ชิวอีกแล้วครับทุกคน นี่นะ ปั่นจักรยานเมืองเก่า ที่ อยุธยา นี่ เหมือนเดิม ค่าเช่าก็หกสิบบาทนะครับปั่นได้ทั้งวันนะ ถ้ามีแรงปั่นนะครับ ไป ใครก็ใครที่อยากมาก็ตามกันมาได้นะ ทุกคนก็ถ้าใครอยากเช่ารถมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับร้านเมื่อกี้นะแต่ผมเลือกที่จะเช่าจักรยานนะครับเพราะว่าเรา เราไม่ได้ไปหลายที่นะเพราะว่าเรามีเวลาน้อยนะครับ ไปครับ คุณเปิดเหรอครับ เปิดไหมครับยังไม่เปิด ครับ โอ้ย เฮ้ยเราเปลี่ยนแผนนะครับเพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวยังไม่เปิด เฮ้ยอากาศร้อน นี่นะครับที่เราไปเช่าจักรยานนะครับเขาก็จะให้ใบ ให้แมป ว่าเราจะไปปั่นที่ไหนบ้าง หลักๆเราก็จะไปแค่วัดมหาธาตุนะครับแล้วก็ วัด ราชบูรณะนะครับ ถ้าปั่นวันนี้ก็ประมาณแปดกิโลนะครับพี่เขาบอกไปกลับนะ คืนจักรยานก่อน หกโมงเย็นนะครับเพราะว่ารอบสุดท้ายรถไฟอยู่ที่หกโมงหกโมงครึ่งนะพี่เขาบอก แต่ถ้าใครมากับเพื่อนก็แนะนำให้เช่าเหมารถนะครับเพราะว่ามาหลายคนหารกันถูกดีนะครับ อืมอร่อยครับ ให้เยอะมาก ไปแล้วครับทุกคนอิ่มแล้วครับตอนนี้ เราก็ไปกันต่อ กับจักรยานคู่ใจ ไป เดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดที่ขึ้นชื่อที่เป็นมรดกโลกกันนะครับ Let's go ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับวัดมหาธาตุนะ นี่ จักรยานนะครับนี่ ช่วย เพื่อความปลอดภัยของจักรยาน เราต้องล็อกไว้นะนี่ ถึงแล้วครับวัดมหาธาตุนี่ข้างหลังผมนะเดี๋ยวเราจะ ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้านะ จะโด่งดังเรื่องเป็นประวัติศาสตร์อยุธยา น่าจะตอนปลายนะครับถ้าจำไม่ผิดนะถ้าข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากครับ วันนี้เข้ามาเที่ยวกันนะ เอากับผมก็ได้พี่
Four
สองคนพี่
five six seven โอเค เดี๋ยว
อ่าครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับพี่
ครับ
มาคนเดียวเหรอครับ
ลูกพาไป
อ๋อโอเคครับ
หาที่จอดรถวนหาที่จอดรถอยู่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับไม่เป็นไรพี่ นี่นะครับค่าเข้าคนละสิบบาทนะครับคนไทย กิจกรรมฝาผนังวัดมหาธาตุนะครับ ที่นี่เขาจะมีร่มบริการให้นะครับ เป็นร่มแบบ กันร้อนนะ วันนี้เป็นวันที่นักท่องเที่ยวเยอะมากนะ ที่นี่เขาห้ามบินโดรนนะครับ แต่เราไม่ได้บินนะ เพราะเราไม่มี นี่ครับทุกคน เราจะพามาย้อนยุค หนึ่งวัน ไม่ใช่หนึ่งวันนะครึ่งวันนะเพราะเรามีเวลาแค่นี้นะครับ เขาเรียกว่าปรางนะครับตรงนี้นะ นี่ ปรางนะครับไปเดี๋ยวเราเดินกันต่อ เขาจะมีไกด์ ให้ต่างชาติด้วยนะครับ อืม อืม ที่นี่จะ เป็นสถานที่เที่ยวของยอดฮิตของต่างชาตินะ เพราะว่าต่างชาติเยอะมากนะครับเพราะว่าเขาอาจจะชอบแบบวัฒนธรรมแบบสมัยก่อนนะครับ นะ โชคดีมากครับวันนี้แดดไม่มีนะครับแต่ว่าอากาศก็ พอเดินเดินชมได้นะ นี่ครับ นี่จะเป็นรอบๆสถานที่นะ จะเป็นเหมือนอิฐ นี่ครับ เป็นอิฐก้อนสมัยก่อนที่เขาจะเอาดินดินมาเออเอาดินมาแล้วก็มาเผา อ๋อ ไปครับเดี๋ยวเราจะพาเดิน ดูรอบๆนะครับว่าวัดมหาธาตุเนี่ย เป็นประวัติศาสตร์ของ ไทยเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นพระพุทธรูป นะครับ นี่ครับ ส่วนมากพระพุทธรูปก็จะไม่มีเศียรนะครับ โอ้จะเป็นเศียรพระ พระพุทธรูปที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ส่วนพระพุทธรูปองค์อื่นก็เศียรไม่มีนะครับเศียรหายหมดแล้วนะครับ ปกติผมมาผมก็ไม่เคย มาเดินรอบๆมาครั้งก่อนเหมือนว่ามาแล้วก็เรามาแป๊บเดียวนะครับมาถ่ายรูปแป๊บๆแล้วก็ ไปแวะที่อื่นอ่ะแต่ว่าทริปนี้นะครับเราจะมาแบบเที่ยวแบบเดินรอบๆเลยนะครับเพราะว่า มากี่ครั้งก็ไม่เคยเดิน เดินรอบๆนะครับอ่า ไปครับทุกคนไปกันต่อ ตรงนี้เขาเรียกว่า พระปรางประธานนะครับนี่นะ โอ้นี่ปางนะครับก็จะมีพระพุทธรูป สวยมากครับทุกคน สมแล้วที่ขึ้นชื่อมรดกโลกนะครับ ไปไปกันต่อ ตรงนี้จะเป็นที่เอ่ออะไรครับเศียรพระนะ เศียรพระอยู่ใต้ต้นโพนะครับตรงนี้ที่ เขาฮิตมาสักการะกันนะครับตรงนี้นะ แต่วันนี้คนเยอะมากครับเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปนะครับเพราะว่าคนเยอะ นี่ครับ
因为他不能站着拍一呃尊重。
เราคงไม่ได้อยู่ถ่ายนะเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะ ใครมาที่นี่ก็แต่งตัวให้มิดชิดนะครับสำรวมแล้วก็ให้ความเคารพต่อสถานที่นะครับ ก็ ถ้ามีกฎแล้วก็ต้องทำตามกฎนะครับก็เชิญชวนครับถ้าใครแบบอยากมาเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพนะ อยุธยาก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ตอบโจทย์กับคนที่ อยากมาถ่ายรูปแล้วก็มาเดินชิวๆนะแต่งตัวสบายๆนะครับอย่างที่รู้ครับ <clears throat> อยุธยาสมัยก่อนเรารุ่งเรืองนะครับผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกลงประวัติศาสตร์สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราจะมาเที่ยวแบบศึกษาประวัติศาสตร์นะครับไปกันต่อ นี่จะเป็น ป้ายโบราณสถานนะครับจะมีเจดีย์พระพุทธรูป ปรางแล้วก็แท่นต่างๆบอกถึงกำแพงนะครับตรงนี้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพ สาม ดี นะครับ วัดมหาธาตุนี่สร้างสมัยเมื่อกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ ในช่วงทศวรรษที่ยี่สิบอ๋อสร้างเมื่อกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ เหมือนจะเป็นโมเดล ตอนต้นๆที่สร้างขึ้นมานะครับเดี๋ยวนะ นี่ครับจะเป็นวัดมหาธาตุนะครับรูปแบบ อืม ถ้าแบบว่า สร้างแล้วเหมือนในโมเดลนะจะเป็นอะไรที่สวยงาม เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับสมัยก่อน ขนาดเห็นโมเดลยังรู้สึกขนลุกเลยครับ ถ้ามีอยู่จริงนี่ก็คงแบบ จะสวยงามไปอีกแบบ ร้อยเท่าเลยนะ ไปเดี๋ยวเราจะไป ที่วัดราชบูรณะกันครับไป เดี๋ยวเราขอเติมความหวานก่อนนะฮะ วัดมหาธาตุนะครับที่เราไปมา ส่วนตรงข้ามนี้ก็จะเป็น ราชบูรณะนะครับเนี่ยครับจะอยู่ ติดกันอย่างนี้เลย จะอยู่ติดกันอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่ไกลกันมากนะ เราจะได้แบบครับเนี่ย ใครมาก็ปั่นจักรยานก็ดูรถกันดีๆนะครับทุกคน แต่นี้เราถึงแล้ว ทางเข้าไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันคนไทยสิบบาทนะครับต่างชาติ แปดสิบบาท ที่หนึ่งครับ นี่นะ ค่าเข้าคนไทยสิบ สิบบาทนะครับ ต่างชาติแปดสิบนะ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันครับทุกคน ถ้าใครมาก็อ่านประวัติตรงทางทางเข้านะครับ ตรงซื้อตั๋วนะด้านหลังนะ ไปแล้วแล้วก็ ปฏิบัติตาม กฎเหมือนเดิมนะครับแต่งตัวให้สุภาพ วัดราชบูรณะนะครับ ข้างในก็จะสวยอย่างเงี้ยเป็นพับเป็นปรางนะครับ นี่ มองทะลุประตูไปเลยนะสวยมากครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนู่นด้วยนะครับบนปรางนะ ตรงนี้จะเป็นข้างหน้าทางเข้าวัดราชบูรณะนะ นี่ครับ ข้างในนี้ สวยงามมากนะครับปรางนะ โอเคโอเค
Thank you so much.
Oh nice nice thank you thank you bye bye ครับ นี่จะเป็นปรางนะครับเนี่ยข้างหลังผมนะ กลางนะแต่เราจะขึ้นไปข้างบนนะ เราจะไปดูกันว่าข้างบนนั้นมีอะไรนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะ เดินขึ้นไปข้างบนกันข้างบนปรางนะครับนี่ ขึ้นตรงนี้อ่ะ วิวก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะเดินขึ้น โอ้ ชันอยู่นะครับนี่ ทางชันนะ ถ้าใครขึ้นมาก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ อันตรายนะครับตรงนี้ นี่เป็นวิวจากด้านบนนะ แต่เราจะขึ้นข้างบนไปอีกนะครับ นี่ขึ้นตามบันไดไปเลยนะครับ อืม
Yeah, we are cool. Yeah, I yeah, I guess we, yeah, we're cool.
ด้านล่างนี้จะมี จะมีเอ่อ อะไร สักอย่างไว้นะ เหมือนข้างล่างนี้เขาจะมี อ๋อนี่ไงจะมีเครื่องทองนะฮะ ปัจจุบันเครื่องทองจัดอยู่ใน มิวเซียม ไปเดี๋ยวเราจะไป เดินดูรอบๆกันทุกคน ข้างในนี้ก็เรา จะมีแบบขี้นกเยอะนะ โห ข้างบนนี้ก็สูงนะครับ เดินเดินก็ต้องระมัดระวังกันนะครับผม นี่นะ ครั้งแรกนะครับที่ผมขึ้นมานะมาเที่ยวก็ไม่เคยแบบเดินขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะ นี่ครับอยู่ข้างหลัง สวยงามมาก โอ้ยอิฐนี่แข็งแรงมากเลยนะ นี่ครับถ้าใครชอบศึกษาประวัติศาสตร์นะครับเกี่ยวกับ สมัยก่อนนะกรุงศรีอยุธยาก็ มาเที่ยวกันได้นะครับเป็นโบราณสถานที่หนึ่งที่ เป็นมรดกโลกนะครับ ที่นี่คงพอแค่นี้แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เราได้แค่นี้แหละนะครับ สำหรับ วัดนะ เราก็ช่วยทำบุญไปเพราะว่าเดือนนี้เป็นวันเกิดผมด้วยนะ ก็ ช่วยๆกันนะครับก็ถือว่าทำบุญช่วงวันแม่นะครับวันแม่แห่งชาติแล้วก็ อ่าเป็นการทำบุญล่วงหน้าให้กับ เดือนเกิดตัวเองด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปหาคาเฟ่แล้วก็ไปหาอะไรทานไปครับ let's go นั่งตากแอร์กันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราค่อย ปั่นกลับ ไปสถานที่ไปสถานีรถไฟนะ หอมกลิ่นนะครับคาเฟ่อยู่ตรงข้างหน้า วัดราชบูรณะเลยนะ อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะปั่นจักรยานนะครับ คืนจักรยานเขานะครับ แล้วก็กลับกรุงเทพกันนะก็ถ้าใครอยากมาชิวๆเหมือนผมนะก็ปั่นจักรยานเช่าจักรยานนะครับวันละหกสิบบาทนะครับปั่นได้ตลอดวันเลยถ้าใครมีแรงเท่าไหร่ก็ปั่นไปเท่านั้นนะ ขึ้นรถครับ ใครจะเช่าจักรยานเช่ามอเตอร์ไซค์ก็ร้านพี่เขาเลยครับนี่ December House นะ นั่งเรือข้ามฟากเหมือนเดิม กลับมาก็สิบบาทไปก็สิบบาทนะครับไปแล้วก็เดินทางไปที่สถานีนะเดินเท้าเหมือนเดิม รอรถไฟกลับกรุงเทพกันนะครับ อ่าลืมบอกนะครับว่า ถ้าใครจะมาเช่าจักรยานเหมือนผมนะให้ข้ามเรือไปก่อนนะครับแล้วค่อยเช่านะจะได้ไม่ต้องแบบ ขน ขนขึ้นเรือนะครับจะได้ไม่หนักนะ ที่นี่เขาฝั่งนี้เขาก็มีนะฝั่งสถานีเขาก็มีให้เช่าแต่ว่า เราไปเช่าฝั่งนั้นนะจะได้ง่ายนะ กรุงเทพครับ
ยี่สิบบาท
ขากลับก็ยี่สิบบาทนะ นี่ เราได้รอบบ่ายสามครึ่งนะครับทริปนี้ก็ถือว่าชิลดีครับเป็น เป็นการมาเที่ยว one day trip ที่โอเคนะมาถูกวันด้วยแดดแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ก็พอเที่ยวได้นะครับ ถ้าใครอยากมาแบบสองวันหนึ่งคืนก็ได้นะครับที่นี่ก็มีโรงแรมแล้วก็มีรีสอร์ทเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นแบบโฮมสเตย์ก็มีนะที่เที่ยวก็ส่วนมากก็จะเป็นวัดนะครับเป็นแบบโบราณสถานเก่าๆนะครับแบบสมัยอยุธยานะครับก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบย้อนยุคนะแนะนำอยุธยาก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เดินทางสะดวกแล้วก็เดินทางง่ายนะเดินทางแค่ชั่วโมงเดียวนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกระทืบไลค์กระทืบ sub ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับรอดูว่าที่ไหนติดตามไป let's go.